CEO OnePlus ยืนยัน OnePlus 8 Series จะรองรับการใช้งาน 5G แต่ราคาอาจจะแพงขึ้นอีกเล็กน้อย หากใครที่เคยติดตามข่าวสารของแบรนด์ OnePlus อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะคุ้นเคยกับชื่อของ Pete Lau CEO คนดังของบริษัทเป็นอย่างดี เพราะว่าเวลามีงานเปิดตัวของมือถือ OnePlus เนี่ยเขาจะเป็นพิธีกรที่ออกมาเล่าสรรพคุณและบรรยายฟีเจอร์ต่างๆ ล่าสุดคุณพีทก็ได้ออกมาคอนเฟิร์มแล้วนะครับว่า OnePlus 8 Series จะรองรับการใช้งาน 5G ทุกรุ่น โดยข้อมูลดังกล่าวนะครับได้มาจากการให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์ CNET เปิดเผยว่าปีนี้ OnePlus จะเทความสนใจทั้งหมดไปที่การทำให้สมาร์ทโฟนของพวกเขาสามารถใช้งาน 5G ได้ แต่อย่างไรก็ตามคุณพีทก็ยังยอมรับนะครับว่าเทคโนโลยี 5G เนี่ยจะทำให้ค่าใช้จ่ายในการผลิตมือถือเพิ่มขึ้น ซึ่งหมายความว่า OnePlus 8 Lite OnePlus 8 และ OnePlus 8 Pro จะมีราคาที่แพงขึ้นกว่าซีรีส์ OnePlus 7 นั่นเองครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับ Pete Lau ก็ได้เสริมขึ้นมาว่าส่วนตัวแล้วเขาไม่อยากจะให้มือถือ OnePlus มีราคาขึ้นไปแตะหลัก 1,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 30,000 ต้นๆ ก็เลยมีการคาดการณ์ว่า OnePlus 8 Pro มือถือรุ่นท็อปของซีรีส์อาจจะเปิดราคามาที่ราวๆ800 ดอลลาร์หรือราวๆ 25,000 บาทครับ อันนี้ Pete Lau เองยังไม่ได้ปริปากเปิดเผยข้อมูลอะไรในส่วนนี้นะครับทำให้ไม่แน่ใจว่า OnePlus 8 Lite จะมาพร้อมกับความสามารถในการใช้งาน 5G ได้ด้วยหรือเปล่า หรือจะมีเพียงแค่ OnePlus 8 และ OnePlus 8 Pro เท่านั้นที่ใช้ 5G ได้ และถ้าพิจารณาจากข่าวหลุดของเจ้า OnePlus 8 Lite ที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ ว่ามันจะใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 1000 ก็อาจจะพอตอบคำถามได้นะครับว่า OnePlus 8 Lite น่าจะรองรับ 5G ด้วย เนื่องจากชิปดังกล่าวมาพร้อมกับโมเด็ม 5G ในตัวนั่นเองครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้อัปเดตข่าวสารไอทีทันใจกันได้ทุกวันนะครับ